สนับสนุนโดย แม็กวัน เปิดตาดอกให้กับพืชทุกชนิด ดอกสมบูรณ์ เปิดตาดอกออกเห็นเห็น ต้องแม็กวัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
กลับมาในเบรกที่3นะคะเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวเบรกนี้เราจะกลับมาคุยกันเกี่ยวกับโครงการอาหารโลก
ใช่ คืออาหารโลกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราคุยกันมาเนี่ย
นานแล้วเนาะ
โอ้ยนานนานนานมากนานมาก
พอสมควรเลยอะ
ต้องบอกว่าโยงไปนิดหนึ่งนะโยงไปนิดหนึ่งโยงไป
ค่ะ
หยิบคำพูดของ เทปรายการ
ค่ะ
รายการเกษตรต้องรู้
ค่ะ
นะมาคุยกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะว่ารายการนู้นเคยคุยในเรื่องของ
โครงการอาหารโลกเหรอ
มันเกี่ยวกับอาหารโลกเหมือนกัน
ค่ะ
มันเป็นการคิดค้นเรื่องปุ๋ย
อืม
ของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนะฮะชื่อว่าฟริตซ์ฮาเบอร์
ไม่ใช่คนไทยแน่นอน
ไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
เป็น คนเยอรมันเชื้อสายยิว
ค่ะ อื
ตั้งแต่สมัย
ม
ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับ โดยแนวคิดเนี่ย
คล้ายกันไหม
โดยแนวคิด คล้ายกันครับ
ค่ะ
เขาบอกว่า นักเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
เขาบอกว่าประชากรโลกเนี่ย
อืม
นะครับ มันมีการ พัฒนา มันมีการเจริญเติบโต
ค่ะ
มันมีการเพิ่ม
อืม
จำนวนประชากร
ค่ะ
ในอัตราก้าวหน้า
อืม
ในอัตราก้าวหน้าก็หมายความว่า ประชากรนะฮะจาก1คนเป็น2คน
ค่ะ
จาก2คนเป็น4คน
อืม
จาก4คนเป็น8 8เป็น 16เป็นการขยาย
อันนี้เป็นการขยาย ค่ะ
นะฮะเป็นการขยายจำนวนประชากรแบบก้าวหน้า
ก้าวหน้าไปเรื่อยๆค่ะ
นะฮะแบบทวีคูณแบบก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แต่การเพิ่มของ พืชที่จะใช้กินเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอัตราการเพิ่มแบบคงที่
คือไม่ได้ลดลงหรอกนะแต่ไม่ได้เพิ่มไปข้างหน้าเท่าเดิม
มันคงที่ก็คือจาก1เป็น2จาก2เป็น3จาก3เป็น 4จาก4เป็น5จาก5เป็น6 6เป็น 7 7เป็น 8 มันทีละ
อ๋อเหรอ แค่ก้าว นิดหน่อย นิดหน่อย
มันคงที่ไงทีละ1 1 1 1 1ไปเรื่อยแต่คนเนี่ย
ค่ะอืม ค่ะ เพิ่มทวีขึ้น
มันเพิ่มจาก 2เป็น4จาก4เป็น8 8เป็น16 16เป็น 32ถูกต้องน้องนีน่า
มันก็เลยทำให้อาหารไม่พอใช่ไหมคะน้าบอง อืมมันก็เลยต้องปรับ
นะครับ พิสฮาเบอร์เนี่ย
ค่ะ
เจ้าของทฤษฎีฮาเบอร์คือผู้คิดค้นปุ๋ยไนโตรเจน
ค่ะ
เพื่อมาเพิ่มผลผลิตให้กับพืชเนี่ย
อืม
เขาก็เลยคิดค้นว่าจะทำยังไง ให้พืชเนี่ย มันโตเร็วขึ้น
ค่ะ
มันโตทันกับการบริโภคของคน
อืม
ถ้าพืชยังโตแบบสมัยก่อนอยู่ก็คือโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไม่ได้
โตไปทีละ 1หน่วย1หน่วย1หน่วยเนี่ย มันโตไม่ทันการกิน
เออไม่ทันเนาะไม่ได้
มันไม่ทัน การบริโภคของคนที่มันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องทำยังไงให้พืชเนี่ยโตเร็ว
ค่ะ
เช่นพืช ปกติเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาสมมติว่าปลูกผัก
ค่ะ
ใช้ระยะเวลา3 เดือน 4 เดือน
อืม
นะครับเพราะมันค่อยๆโต ธาตุอาหารในดินก็ไม่ค่อยมีอะไรเอ่ยต่างๆใช่ไหมค่อยๆโตเนี่ย
ทีละป๊อกทีละแป๊กทีละแป๊กทีละป๊อก อืม
ระยะเวลาไม่พอแน่นอน ก็เลยต้องคิดค้นปุ๋ยครับ เอาปุ๋ยเคมีใส่ปุ๊บสิ
ค่ะ
มันจะได้จาก4 เดือนเหลือ2 เดือนโตเร็ว
อืม
แล้วผลผลิตมันเพิ่ม
ค่ะ
เพราะมันโตเร็ว
ค่ะ
นะฮะมันก็ทันกับการบริโภคของคน
อืม
นี่ นะครับ พิชฮาเบอร์ก็เลย เจ้าพ่อปุ๋ยเนี่ยนะครับนะฮะก็เลยคิดเรื่อง การผลิตปุ๋ยเคมีมาตั้งแต่นั้นมา
อืม ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็เราก็ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่
ค่ะ
นะครับนะฮะเพื่อให้มันทันกับอัตราการเพิ่มของคน
ค่ะ
นะฮะ เขายังเป็นคำพูดที่อมตะนะคำพูดอมตะของฮาเบอร์ก็คือว่าเขาบอกว่า พืช
อืม
นะครับ ที่ปลูกโดยการ ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย
อือหือ
นะครับ มันจะเป็นการโตแบบ การเร่งให้มันโต
ค่ะ
พอมันเร่งให้มันโตเนี่ยครับนะฮะ สิ่งที่จะตามมาก็คือว่าความต้านทานภูมิต้านทานความอ่อนแอของพืชมันลดลง
อืม
พอมันลดลงเสร็จปุ๊บสิ่งที่จะตามมาอีกอะไรครับน้องนีน่า โรค
โรคและแมลง
แมลงเข้าทำลายพืชผล
อืม อย่างรวดเร็ว
ถูกต้องครับ
เออ
อย่างรวดเร็วเพราะว่าโรคและแมลงเนี่ยมันก็ต้องหิวอยู่แล้วถูกว่ามันต้องหาอาหารอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ พอมันมีการระบาดแมลงเข้ามารบกวนปุ๊บ สิ่งที่จะต้องคิดตามมาก็คืออะไรครับ น้องนีน่าคงต้องคิดออก
ต้องคิดเลยแหละถ้ามีทั้งโรคและแมลงตามมาต้องหายามาจัดการเขาเออ
คิดเลยคือ ถูกต้อง ฮาเบอร์บอกเลยครับว่า
ต้องทำแบบนี้เหรอ
เขาถึงต้องคิดยาฆ่าแมลงมาไงหลังจากคิดปุ๋ยแล้วพืชโตแล้วเขาก็คิดสูตรยาฆ่าแมลงเพื่อที่จะมาฆ่าแมลงต่อ
โอ้ ยาฆ่าแมลงต่อ อ๋อ
อันนี้มันบ่งบอกถึงว่า
ค่ะ
มันเป็นความจริงขอ
มันเป็นวัฏจักรเนาะ
งความก้าวหน้าด้าน
เออ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ใช่ใช่
เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็ของคู่กันครับยิ่งท่านใส่ปุ๋ยมาก
อืม
โรคแมลงระบาดเยอะท่านก็ต้องไปซื้อยามาฉีด
คือมันเริ่มต้น
เป็นเรื่องปกติเลยของ
มันเริ่มต้นที่คุณจะต้องใส่ปุ๋ยเพราะอาหารเราไม่พอ
ใช่ไม่พอ
อาหารเราไม่พอเราจะต้องการให้มันเพิ่มขึ้นก็ต้องหาอาหารเสริมเร่งให้เขาโต
นะฮะ เร่งมาแล้วเร่ง ใส่ปุ๋ยเร่งเร่งโต
พอเราเร่งปุ๊บเราใส่ปุ๋ยเยอะแมลงมาโรคมา
โรคมาก็ต้องไปซื้อยาฆ่าแมลงฉีดอีก
ไปจัดการอีก อ๋อมันเป็นแบบนี้
เห็นไหม
แล้วมันก็เลยทำให้เป็นวัฏจักร
มันเป็นวัฏจักร
ณวันนี้
มันเป็นวัฏจักรความจนของพ่อแม่น้องเกษตรกรที่ถูกเอาเปรียบจากบริษัทปุ๋ยบริษัทยาทุกวันนี่แหละ
นั่นไงมันคือปัญหาแล้วโครงการอาหารโลกอันนี้ล่ะคะ
นี่แหละ โครงการนี้โครงการอาหารโลกนี่ครับที่สิงคโปร์นี่เป็นเกาะเล็กๆนะ
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้เขายังซื้อน้ำจืดจากมาเลเซียอยู่เลย
ถูกเขายังซื้อน้ำจืดกินกัน
และเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของเขาเนี่ยนะเขาขุดลงไปลึกใต้ดินเนี่ย
ค่ะ
เป็นประมาณสักกิโลหรือ2 กิโลมั้งใต้ดินเนี่ยนะครับ
โอ้ใต้ดินลงไปอะนะอืม
เขาเก็บน้ำไว้ใต้ดินนะเก็บน้ำจืด
อ๋อเหรอ
น้ำจืดที่ฝนตกลงมาบนเกาะเขาเนี่ยนะครับน้ำใช้เอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ย
เขากองเก็บลงไปข้างล่าง
เขากองเก็บ ลงไปเป็นทะเลสาบเลยครับ
เคยได้ยินว่าน้ำใช้แล้วด้วยก็เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
น้ำในห้องส้วมน้ำขี้เนี่ยพูดตรงๆ
ที่เรากดกันเรียบร้อย
กดไปเขาเอามารีไซเคิล
เขา ถูก
ดื่มได้นะเป็นน้ำดื่มได้
ใช่น่ากลัว <laughs> ต้องระวัง
ใครไปสิงคโปร์ซื้อน้ำกิน
อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้เคยได้ยินมาเหมือนกัน
แต่ว่ามันปลอดภัย เพราะว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันปลอดภัยแน่นอน
เขา วิเศษมากใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แต่เราเป็นคนไทยอะเราไม่เคยอยู่ในจุดนั้นอะ
โอ้ยถึงตอนไม่ถึงตอนนั้นไม่รู้หรอก
เหรอ
ไปกินแล้วไม่รู้หรอกอันไหนมันยี่ห้อไหนมันจะเป็นน้ำไปจากไหน
เออไม่แต่เราแค่กำลังรู้สึกว่าเราเป็นคนไทยที่เราไม่เคยต้องอยู่บนความยากลำบากแบบนั้นอะเราก็กังวล
สักวันหนึ่งถ้าเราบริโภคกันอย่างนี้สักวันหนึ่งเราก็เจอ
เราจะได้ใช้ชีวิตแบบนั้น
เราจะไปใช้ชีวิตแบบนั้นกินน้ำขี้น้ำเยี่ยวไปเลย
เอออะโครงการนี้ค่ะ
นะฮะนี่สิงคโปร์ก็คิดนี่ครับ เขาเรียกว่า
ฟาร์มลอยน้ำอัจฉริยะ
อะไรอะฟาร์มลอยน้ำนะฮะ
เออ
Smart Floating Farm
ค่ะ เป็นฟาร์มลอยน้ำอัจฉริยะ
นี่ ฟาร์มลอยน้ำอัจฉริยะ
พอพูดแบบนี้เรากำลังนึกถึงการปลูกพืชไฮโดรโปนิก
ใช่นะฮะ
ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าแต่ว่ากำลังคิดแบบนั้น
ใช่ วิธีการปลูกเขาคือเป็นแบบไฮโดรโปนิก
ไฮโดรโปนิก
นะฮะแต่ปลูก บนน้ำเพราะพื้นที่ของเขาเนี่ยพื้นที่ดินมีน้อยไง
ค่ะ น้อยมาก
พื้นที่น้ำในทะเลมีเยอะเขาก็ไปปลูก
มีเยอะแต่น้ำทะเลมันจะใช้ไม่ได้นะสิคะ
เขาไม่ใช้น้ำเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาแหมน้อง
เออ
สิงคโปร์เขามีเครื่อง
กองใช่ไหม
เอาน้ำใช่ครับเอาน้ำทะเลดูดขึ้นมาเสร็จปุ๊บผ่านเครื่องกรองเครื่องแยก
แปลงให้เป็นน้ำจืด
แปลงเป็นน้ำจืดได้แล้ว
โอ้ โอ้เลิศเลิศอันนี้ก็เป็นโครงการที่เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะปลูกพืชของเขา
ใช่ ปลูกพืช
ในบ้านเขา
ทีนี้วิธีการทำของเขาเนี่ยมันง่าย
ค่ะ
ดูแล้วมันง่ายมากครับ
ค่ะ
นะฮะก็เขาทำเป็นทุ่นลอยขึ้นมา
อืม
นะครับนะ
ค่ะ
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้านบนด้านบนนี่มีแผงโซลาร์เซลล์รับพลังงานแสงอาทิตย์ด้านล่างนี่ปลูกผัก
อืม ค่ะ ค่ะ
ไฮโดรโปนิก
อืม
โดยมีแร่ธาตุอาหารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไฮโดรโปนิกครับแต่พอน้ำลงไปด้านล่างเสร็จปุ๊บด้านล่างเขาปุ๊บ
ใส่ลงไปเรียบร้อย ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นอ่างเลี้ยงปลาครับ
เอาเหรอคุ้มมากเลยอะ
เป็นบ่อเลี้ยงปลาเพราะนั้นเขาจะเลี้ยงสามารถที่จะเพาะพันธุ์ปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรต่างๆ
เออคุ้ม เออ
นะฮะจากน้ำทะเลจากอะไรต่างๆได้
นี่เขาบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยสมเหตุสมผลแล้วก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีเลยด้วย
นี่ ถูกต้องนี่คือประเทศสิงคโปร์และอีกหน่อยเนี่ยนะครับ
นะคะ อืม
ตรงเนี้ย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอัตราการเพิ่มของประชากรเขาการบริโภคถ้าเขาจะไปทุกวันนี้ซื้อน้ำกินแล้วต้องไปซื้อผักแพงอีกอะไรอีกถ้าเขาสามารถที่ทำเองอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ เออ ค่ะ มันจะ save เนาะมันจะลด
บ้านเขาเนี่ยนะครับมันจะ save
ใช่
ประชากรเขาก็จะมีอาหารกินเพียงพอ
ถูกต้อง
ในราคาที่ถูกต้องในราคาที่ถูก
ค่ะความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้น
ความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้น
จริงๆความเป็นอยู่เขาดีอยู่แล้วนะ
โอ้ยเขาไม่ต้องพูดถึงแล้วเขาเบอร์หนึ่ง
มันก็จะดีขึ้นมากไปกว่านี้อีก
แทบจะเรียกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองของโลกแล้วเรื่องของการพัฒนาพวกนี้นะครับ
ใช่ ค่ะคือจริงๆสิงคโปร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เขามีทั้ง วิวัฒนาการ
ใช่
นวัตกรรมที่นำแล้วก็ล้ำอยู่ตลอดเวลาแล้วความเป็นอยู่ของคนในประเทศเขาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ดีพอสมควรทั้งๆที่เขาต้องหาซื้อน้ำดื่มในราคาแพงค่าครองชีพในราคาสูงแต่เขาก็จำกัดทุกอย่างให้มันอยู่ในระบบที่มันกำลังดีทุกอย่างเลยด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ อ่า ใช่ ใช่แล้วก็
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่ากำลังมองว่ามันก็ดีถ้า
ใช่ นี่เป็นความก้าวหน้าด้านการเกษตร
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถ้าเราเอาปรับมาใช้กับบ้านเราได้จริงๆจะดีมากๆเลย
ของเรานี่บริหารจัดการน้ำให้ดีก่อนเถอะ
นะคะ เนาะเริ่มต้นจากการบริหารจัดการ
ทุกวันนี้น้ำเยอะ ฝนตกมาทีน้ำเยอะน้ำท่วมน้ำหลากแป๊บเดียว
ค่ะ หายหมด
แรงหมดแล้ว
เออ
เฮ้ยมันไปไหนอ่ะ
เราต้องเริ่มต้นจากการบริหารจัดการในบ้านเราเนี่ยแหละ
ถูกต้องในบ้านก่อน
ให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดต้องบอกกับพี่น้องเกษตรกรว่าณวันนี้เวลานี้เราจะต้อง
นะฮะ ครับ ครับ
ปรับ
พ่อแม่น้องเกษตรกรเองก็จะต้องปรับ
ค่ะ
นะฮะปรับโดยการ หันมาใช้นะครับนะฮะ
ผลิตภัณฑ์ที่มันลดต้นทุนด้วย
ปัจจัยการผลิตใช่ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อต้องการที่จะลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้ได้นะครับนะอย่าใช้ สินค้าแบบสเปะสปะ
ใช่
ให้ใช้สินค้าที่ 1 มีโรงงานรับรอง
ถูกต้อง
มาตรฐาน ISO ในระดับสากล
ค่ะ
2 นะครับ
ราคาจับต้องได้
ราคาจับต้องได้ไม่แพงนะครับนะฮะ3คือมีทะเบียนรับรองแน่นอนชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
แค่3อย่างนี้แหละครับ
ค่ะก็จะทำให้เกษตรกรได้
ท่าน
save ต้นทุนในการผลิตได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ถูกต้องครับผม ครับ
วันนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วล่ะค่ะจะกลับมาเจอคุณผู้ชมใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้
ครับ
ลีน่าและน้ำป๋องเชียงใหม่ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ตูมเดียวเขียวทั่วปฐพีจอมอจบไหมพี่น้องต้องตูมเดียว
เกษตรก้าวไกลไปกับแม็กซาโก้